รู้หรือไม่ว่าปลาทูที่เรากินนะครับ มีการแบ่งกลุ่มเรียกชื่อกันด้วยนะครับ เอาจริงๆก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับ แต่คิดว่ารู้ไว้จะดีกว่า เพราะว่าเราจะได้รู้แหล่งที่มาของปลาทู แหล่งซื้อขายของปลาทูนะครับ สิ่งที่เราจะเล่านะครับ มีงานวิจัยรองรับด้วยนะครับ ประกอบกับคำเล่าขานของชาวประมงด้วยครับ จากบทความนะครับปลาทูในอ่าวไทยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ นั่นก็คือปลาทูตะวันตก และก็ปลาทูตะวันออก ฟังจากชื่อแล้วนะครับ ก็น่าจะแบ่งตามภูมิภาคที่พบเจอ อย่างสายตะวันตกนะครับจะอยู่ในแถบสมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี ส่วนสายตะวันออกนะครับจะอยู่จังหวัดตราด จันทบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทราปลาทูสายตะวันตกบริเวณอ่าวไทยนะครับ จะว่ายน้ำลงไปวางไข่บริเวณนอกฝั่งแถบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี แล้วจะว่ายน้ำกลับมาขึ้นมาหากินอีกครั้งบริเวณปากอ่าวไทย ในขณะปลาทูสายตะวันออกจะว่ายน้ำไปวางไข่บริเวณเกาะช้าง หรือเกาะกง แล้วจะกลับมาหากินบริเวณถิ่นเดิมของตัวเองตอนแรกเราไม่ได้ว้าวกับข้อมูลนี้เลยนะครับ ตอนนี้คืออยากหาข้อมูลเพิ่มเติมและฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ